สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน
จัดตั้งรัฐบาลที่โปร่งใส เราจะใช้ทุกวินาทีอย่างมีค่า
ขอเป็นต้นกล้า
ใช้ภาษีทุกบาททุกสตางค์อย่างมีจุดมุ่งหมาย
บนพื้นดินแตกระแหง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไทยทุกคน
ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่
ภาพฝัน ความหวัง และนโยบายที่ผมได้กล่าวไปตลอด
เราจึงมารวมกัน
เจ็ดสิบห้า วันที่ผมลงพื้นที่เป็นไปได้จริงครับ
มือจับมือประสา
เวลานี้
นใจเกี่ยวร้อยดวงใจ
ประเทศต้องการรัฐบาลที่มีประสบการณ์
จะขาด
มีความสามารถ
ขานบทเพลงเพื่อความหวัง
เข้าใจกลไกทั้งการเมืองกฎหมาย ราชการและความร่วมมือจากภาคเอกชนจำนวนมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้
มาเปลี่ยนประเทศ ให้พ้นจากวิกฤต
ความหวัง
สถานการณ์ทางการเงินการคลังของประเทศ
ครั้งนี้ดังลมหายใจ
อยู่ที่ปากเหว
ของคนไทย
หนี้ครัวเรือน หนี้สาธารณะ
ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เรารอไม่ได้แล้วครับ เราจะมีการสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแมนเมด และทำนุบำรุงรักษาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางวัฒนธรรมให้กลับมามีชีวิตชีวา เราจะจัดแข่งกีฬาและคอนเสิร์ตระดับโลกตลอดจนยกระดับงานประเพณีไทยให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งปี
แรงต้องโบยบิน เพื่อทั้งใต้
ประการที่หก เราจะคืนอากาศที่สะอาด จัดการ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องที่ต้นตอ การจราจรในกรุงเทพและเมืองใหญ่จะต้องได้รับการดูแล ไม่ปล่อยไว้ตามยถากรรมแบบนี้ ถ้าคนไทยทุกคน เอามือล้วงกระเป๋าตังดู ก็จะพบว่า ตั๋วจำนำหมดไปแทนที่ด้วยแบงค์ในกระเป๋ามากขึ้นหนี้สินก็น้อยลง เพราะระบบเศรษฐกิจของเราจะทำให้คนไทยทุกอาชีพทุกฐานะสามารถทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายๆเหมือนในยุคไทยรักไทยเราจะเห็นยาเสพติดลดลงอย่างรวดเร็วเพราะเพื่อไทยจะนำนโยบายและวิธีการสมัยไทยรักไทยมาใช้คืนลูกหลานให้กับครอบครัวและเป็นบุคคลที่มีค่าไม่ใช่ปัญหาสังคม
จง ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย